สวัสดีครับ เราเคยมีข้อสังเกตหรือตั้งข้อสงสัยไหมครับว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนเรามาอยู่รวมตัวกันทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่ง หรือในช่วงสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง แน่นอนทีเดียวนะครับว่านอกเหนือจากปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจหรือด้านทางด้านการเมือง ปัจจัยทางด้านสังคมก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้คนมาอยู่รวมตัวกันโดยธรรมชาตินั้นนะครับถือว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้มนุษย์รวมตัวกันเป็นสังคมได้นั้น จะมีการเชื่อมโยงกันด้วยสิ่งที่เราเรียกว่าการสื่อสารนะครับ ในการสื่อสารนั้นนะครับถ้าหากว่าเรามาทำความรู้จัก เราจะพบว่าในการสื่อสารนั้นจะมีองค์ประกอบที่สำคัญนะครับที่ทำให้เกิดแบบจำลองทางการสื่อสารในสี่ประการ ประการแรกนะครับที่จะขอนำเสนอนั่นก็คือผู้ส่งสารนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวเนื้อหาสารหรือคอนเทนต์หรือประเด็นสาร องค์ประกอบอันที่สามนะครับก็คือตัวช่องทางของการสื่อสาร เราจะทำการสื่อสารผ่านผู้ส่งสารนะครับไปยังผู้รับสารนั้นจะต้องมีช่องทางในการสื่อสารด้วยเสมอ และองค์ประกอบอันที่สี่นะครับก็คือองค์ประกอบที่เราเรียกว่าผู้รับสาร แน่นอนทีเดียวว่าการสื่อสารนั้นจะต้องมีการส่งสารจากผู้ส่งสารนั้นไปยังผู้รับสารให้รับทราบข้อมูลเนื้อหาสารต่างๆ อย่างไรก็ตามนะครับ การสื่อสารจะมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบอีกองค์ประกอบองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญ นั่นก็คือองค์ประกอบที่เราเรียกว่า feedback หรือผลป้อนกลับจากผู้รับสารมายังผู้ส่งสารนะครับ ซึ่งจะเป็นการแสดงถึงความเข้าใจในเนื้อหาหรือประเด็นสารที่ผู้ส่งสารทำการสื่อสารไปยังผู้รับสารว่าเกิดความเข้าใจตรงกันหรือเปล่านะครับ เราลองมาดูในองค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบอันแรกเลยนะครับ ก็คือองค์ประกอบในส่วนของผู้ส่งสารนะครับ ในตัวผู้ส่งสารนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องมีทักษะในการสื่อสารที่ดีนะครับ ทักษะการสื่อสารที่ดีนั้นมาจากไหนนะครับ แน่นอนทีเดียวว่าจะต้องมาจากประสบการณ์หรือความคิดเห็นหรือความชำนาญในการสื่อสารของผู้ส่งสารนะครับ รวมไปถึงเรื่องของภาษาต่างๆที่ใช้ในการสื่อสาร การจัดเรียบเรียงประเด็นเนื้อหาต่างๆนะครับ ถัดมานะครับก็คือผู้ส่งสารนั้นมีทัศนคติต่อการส่งสารอย่างไร ในเรื่องที่จะสื่อสารอย่างไร ต่อผู้รับสารอย่างไรนะครับ ก็จะทำให้การสื่อสารนั้นมีความตรงตามวัตถุประสงค์หรือมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบถัดมานะครับภายใต้ตัวผู้ส่งสารนั้นนะครับ ก็คือความรู้ ผู้ส่งสารจะนอกจากจะมีความรู้ในในเรื่องของการสื่อสารแล้วต้องมีความรู้ในเรื่องของเนื้อหาประเด็นสารนะครับว่าจะทำการสื่อสารเรื่องอะไรไปนะครับต้องทำการศึกษาเนื้อหานั้นให้ดีก่อนที่จะทำการสื่อสาร นะครับแล้วก็องค์ประกอบถัดมานะครับภายใต้ตัวผู้ส่งสารเองก็คือเรื่องของ ระบบของสังคมนะครับแล้วก็ระบบของวัฒนธรรม ซึ่งสองตัวนี้จะถือว่าเป็นบริบทในการสื่อสารของผู้ส่งสารนะครับที่จะเป็นตัวกำกับในการสื่อสาร ยกตัวอย่างเช่น ในสังคมตะวันตกนะครับถ้าหากว่ามีการปฏิเสธ นะครับก็จะบอกในลักษณะของ การปฏิเสธอย่างตรงไปตรงมานั่นก็คือไม่ แล้วก็ตามด้วยคำว่าขอบคุณ แต่ถ้าหากว่าเป็นสังคมยุโรปหรือสังคมตะวันออกก็จะเป็นการสื่อสารที่เป็นแบบทางอ้อม ก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่าขอบคุณก่อนหรือไม่ เหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ผู้ส่งสารนี้จะต้องทำการศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจในบริบทของการสื่อสารให้ชัดเจนก่อน ในองค์ประกอบถัดมานะครับองค์ประกอบที่สองก็คือตัวเนื้อหาหรือประเด็นสารหรือ message นะครับ ในตัว message นี้นะครับก็คือตัวเนื้อหาที่จะทำการสื่อสารไปยังผู้รับสาร เราจะต้องมีการตั้งวัตถุประสงค์ว่าเนื้อหาที่เราจะส่งไปมีอะไรบ้างนะครับ มีเนื้อหาที่เป็นประเด็นสาระสำคัญอะไรที่จะทำการสื่อสารไปต้องการบอกกล่าวเรื่องอะไรต้องการให้เขารู้เรื่องอะไรนะครับ รวมไปถึงเมื่อมีองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ก็จะนำมาสู่การจัดลำดับหรือจัดกระบวนการนะครับจัดโครงสร้างและสุดท้ายก็คือจะต้องมีการสร้างรหัสในการสื่อสารให้เข้าใจตรงกันระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสาร ซึ่งตัวนี้ก็จะไปสำคัญกับตัววัฒนธรรมของการสื่อสารด้วยเช่นเดียวกัน จะขอยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะครับอย่างเช่น เราจะบอกคำว่าเค็มนะครับเค็มถ้าหากว่าเราเข้าใจตรงกันในบริบทของคำว่ารสชาติของอาหารนะครับก็คือรสชาติที่มีความเค็ม แต่ถ้าพูดถึงความความเค็มในบริบทของคนนะฮะนั่นหมายความว่าคนนั้นไม่ได้มีรสชาติของความเค็มแต่คนนั้นเป็นคนที่มีความตระหนี่หรือเป็นความที่มีคนความเคี่ยวหรือความงกเป็นต้นนะครับซึ่งตัวเนื้อหาสารเหล่านี้นะครับก็จะต้องทำการเข้ารหัส นะครับส่วนผู้รับสารก็จะต้องทำการถอดรหัสให้ตรงกันนะครับจึงจะทำการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็เข้าใจรวมไปถึงวัตถุประสงค์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ องค์ประกอบตัวที่สามตัวถัดมานะครับที่อยากจะกล่าวถึงก็คือตัวช่องทางของการสื่อสารนะครับซึ่งในช่องทางของการสื่อสารนี้นะครับก็เราจะยึดตามลักษณะของประสาทสัมผัสที่เราได้รับเข้ามาซึ่งมีประสาทสัมผัสทั้งห้านั่นก็คือ การได้ยินนะครับการได้ยินเสียงการมองเห็นนะครับการได้สัมผัส นะครับการได้กลิ่นและสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการได้รับรู้รสนะครับแต่ส่วนใหญ่ในการสื่อสารเนี่ยนะครับมันจะเน้นที่สองตัวแรกนะครับก็คือการได้ยินกับการได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำการสื่อสารเข้าไปเนี่ยนะครับ สององค์ประกอบนี้นะครับก็จะทำให้เกิดการรับรู้ ที่ดียิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะในการสื่อสารผ่านสื่อมวลชนเองก็ตามนะครับอย่างเช่นการสื่อสารผ่านวิทยุก็จะเน้นในเรื่องของการได้ยินเสียงนะครับส่วนการสื่อสารผ่านวิทยุผ่านโทรทัศน์นะครับก็จะทำให้การได้ยินเสียงแล้วก็ได้เห็นภาพมากขึ้นก็จะทำให้การรับรู้นั้นมีมากขึ้นมากกว่าการรับรู้ในช่องทางเดียวนะครับ องค์ประกอบที่สี่นะครับก็คือตัวผู้รับสารนะครับซึ่งในตัวผู้รับสารนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติเช่นเดียวกับตัวผู้ส่งสารนะครับนั่นก็คือมีทักษะในการสื่อสารมีทัศนคติที่ดีต่อการสื่อสารมีความรู้ในเรื่องที่จะสื่อสารรวมไปถึงเรื่องของระบบของสังคมและก็วัฒนธรรมนะครับซึ่งทั้งผู้ส่งสารและผู้รับสารนี้นะครับบางทีก็จะ ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งฝั่งผู้ส่งสารและก็ผู้รับสารเนี่ยก็จะต้องมีคุณสมบัติที่คล้ายกันหรือใกล้เคียงกันนะครับ แล้วตัวองค์ประกอบสุดท้ายนะครับของ แบบจำลองของการสื่อสารนะครับก็คือตัว feedback นะครับหรือผลป้อนกลับที่จะทำให้เรารับรู้ว่าผู้ส่งสารนั้นส่งสารทำการส่งสารไปยังผู้รับสารและผู้รับสารเนี่ยได้รับข้อมูลครบถ้วนหรือเปล่าเป็นไปตามวัตถุวัตถุประสงค์ของผู้ส่งสารไหมนะครับการได้รับข้อมูลป้อนกลับจะทำให้ผู้ส่งสารนี้ประเมินได้ว่าจะทำการสื่อสารต่อหรือจะมีปฏิกิริยาตอบโต้กันกลับกันไปยังไงนะครับอันนี้เราถือว่าเป็นการสื่อสารสองทางแล้วก็เป็นการสื่อสารที่มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือแบบจำลองของการสื่อสารนะครับที่ประกอบไปด้วยผู้ส่งสารนะครับตัวประเด็นสารนะครับช่องทางการสื่อสารแล้วก็ผู้รับสารแล้วก็การสื่อสารจะครบวงจรนะครับมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นก็คือจะต้องมี feedback หรือผลป้อนกลับของข้อมูลนะครับเมื่อเราเห็นแบบจำลองของการสื่อสารนะครับเราก็จะทำความเข้าใจแล้วก็ทำการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับ